อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 4 พระวินัยปิฎก เล่มที่ 4 พระวินัยปิฎกมหาวิภังค์ ภาค 1 ลำดับที่ 377 คลิป EP 377 บทนำ พระวินัยปิฎก มหาวรรค มีสองภาค แบ่งเป็นเนื้อ หาออกเป็น10 ขันธกะ คือ 1. มหาวรรคภาค 1 มี4 ขันธกะ จัดเป็นพระวินัยปิฎก เล่ม 4 และ 2. มหาวรรคภาค 2 มี6 ขันธกะ จัดเป็นพระวินัยปิฎก เล่ม 5 มหาวรรคทั้งสองภาค มีเนื้อหาว่าด้วยระเบียบ ปฏิบัติ ขนบธรรมเนียม ประเพณีสงฆ์เรียกโดยรวม ว่า อภิ สมาจาริกสิกขา ไม่ได้เป็นสิกขาบทบัญญัติ ไม่ได้มาในพระปาฏิโมกข์ สงฆ์ไม่ต้องยกขึ้นแสดงทุกครึ่งเดือน มหาวรรค แปลว่า หมวดใหญ่ เนื้อหาในคัมภีร์ มหาวรรค ภาค 1นี้ เนื่องจากไม่ได้เป็นสิกขาบทบัญญัติ ในกรณีที่เป็นข้อห้าม ถ้าภิกษุล่วงละเมิด ไม่ปฏิบัติตาม บางกรณี ทรงปรับเพียงอาบัติทุกกฎ บางกรณีปรับสูงขึ้นไปถึง อาบัติทุลใจ เช่น ภิกษุทั้งหลาย โจรมีชื่อเสียงโด่งดัง ไม่พึงให้บรรพชา รูปใดให้บรรพชา ต้อง อาบัติทุกกฎ วงเล็บ ดูในเล่มนี้ หน้า 91 ทับ ข้อ 91 ทับ 147 วงเล็บ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่พึง เข้าจำพรรษาในตุ่ม รูปใดเข้าจำ ต้องอาบัติทุกกฏ วงเล็บดูในเล่มนี้ 204/222 พวกภิกษุอาคันตุกะ ได้เห็นอาการของภิกษุ ที่อยู่ในอาวาส ลักษณะของภิกษุที่อยู่ในอาวาส เครื่องหมายของภิกษุที่อยู่ในอาวาส สิ่งสอดแสดงภิกษุที่อยู่ในอาวาส ของพวกภิกษุที่อยู่ในอาวาส เตียง ตั่ง ฟูก หมอน น้ำฉัน น้ำใช้ จัดไว้ดี บริเวณกวาดสะอาด ครั้นแล้ว ไม่แน่ใจ มีพวกภิกษุที่อยู่ในอาวาสอยู่หรือ ไม่มีหนอ ภิกษุเหล่านั้น ไม่แน่ใจ จึงค้นหาจนพบ มุ่งความแตกร้าวว่า ขอภิกษุเหล่านั้น จงเสื่อมสูญ จงพินาศ ภิกษุเหล่านั้น จะมีประโยชน์อะไร ปรวนา ต้อง อาบัติทุลใจ วงเล็บดูในเล่มนี้ ข้อ 229/366 ถึง 367 วงเล็บ การวางระเบียบและข้อกำหนด ในบางกรณี พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงห้าม ทำสิ่งนั้น สิ่งนี้ ก่อน แล้วทรงอนุญาตให้ทำสิ่งนั้น สิ่งนี้ เช่น ภิกษุทั้งหลาย ไม่พึงยกปฏิโมกข์ขึ้นแสดงทุกๆวัน รูปใดยกขึ้นแสดง ต้องอาบัติทุกกฏ ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ ยกปฏิโมกข์ขึ้นแสดง ในวันอุโบสถ วงเล็บดูในเล่มนี้ 136/212 วงเล็บ เนื้อหาโดยย่อแห่งมหาวรรค ภาคหนึ่ง 1. มหาคันธกะ ตอนว่าด้วยเรื่องสำคัญ มี 67 หัวข้อ เนื้อหาเริ่มด้วยเหตุการณ์ในสมัยตรัสรู้ใหม่ๆ คือทรงพิจารณาปจิตสมุปบาท ณ ควงต้นโพธิพฤกษ์ ทรงแสดงธรรมเป็นเหตุให้พราหมณ์ ณ ควงต้นอชาปละนิโครธ เป็นต้น นอกจากนี้ก็มีเรื่องสำคัญสำคัญอื่นๆอีก ทรงแสดงปฐมเทศนาธรรมจักกัปปวัตตนสูตร และอนันตลักขณสูตร โปรดภิกษุปัญจวัคคีย์ ทรงแสดงอนุบุพเพพิกถา และสามุกกังสิกรรม กังสิกธรรมเทศนา คืออริยสัจสี่ โปรดยะสะพร้อมด้วยบิดามารดา ภรรยาและมิตรสหาย เรื่องข้อกำหนดในการอุปสมบท และเนื้อหาจบลงด้วยเรื่องการลงอุกเขปนิยกรรม แก่ภิกษุเพราะไม่เห็นอาบัติ เพราะไม่ทำคืนอาบัติ และเพราะไม่สละทิฏฐิบาป 2. อุโปสถาคันธกะ ตอนว่าด้วยอุโบสถ มี 39 หัวข้อ เนื้อหาเริ่มด้วยเรื่องพวกที่ปริพาชกอัญเดรถีนิยมประชุมกล่าวธรรมในวันขึ้น 15 ค่ำ 14 ในวันขึ้น 14 ค่ำ 15 ค่ำ และ 8 ค่ำ แห่งปักษ์ มีคนเลื่อมใส นิยมไปฟังกันมาก เป็นเหตุให้พระเจ้าพิมพิสาร ทูลขออนุญาต ให้ภิกษุสงฆ์ประชุมกันอย่างนั้นบ้าง พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงอนุญาต ตามคำที่ทูลขอ และทำให้เกิด ประเพณี การทำอุโบสถ ยกพระปฏิโมกข์ขึ้นแสดง นอกจากนี้ก็มีเรื่องสำคัญสำคัญอื่นๆ เช่น การที่ทรงอนุญาตให้ภิกษุสงฆ์ ยก พระปฏิโมกข์ขึ้นแสดงในวันอุโบสถ การอนุญาตให้สงฆ์สมมติสมาน สังวาสสีมา การสมมติ ลงโลงอุโบสถ ให้เป็นแดน ไม่อยู่ ปราศจากไตรจีวร ปฏิโมกขุเทศ 5 ประการ บุพกร และ บุพกิจ แห่งอุโบสถ และเนื้อหาจบลงด้วย เรื่อง ภิกษุสงฆ์ไม่พึงยก ปฏิโมกข์ขึ้นมาแสดง ในบริษัทที่มีภิกษุณี และ อนุปสัมบันอื่นๆร่วมอยู่ด้วย รวมอยู่ด้วย 3. วัด สูปนายิก ขันธกะ ว่าด้วย ตอนว่าด้วยวันเข้าพรรษา มี 13 หัวข้อ เนื้อหา เริ่มด้วยการที่ทรงอนุญาต ให้ภิกษุสงฆ์อยู่จำพรรษา ประเภท แห่งวันเข้าจำพรรษา ว่าด้วยการขออนุญาต เนื่องด้วยสัตหกรณียะ ในกรณีต่างๆเรื่อง ขาดพรรษา โดยไม่ต้องอาบัติ สถานที่ที่ควรอยู่จำพรรษา และ ไม่ควรอยู่จำพรรษา และเนื้อหาจบลงด้วยเรื่อง ภิกษุรับคำที่จะอยู่จำพรรษาต้น หรืออยู่จำพรรษาหลัง แล้วไม่ปฏิบัติตามที่รับคำ ต้องอาบัติทุกกฏ 4. ปรวนาขันธกะ ตอนว่าด้วยปรวนามี 27 หัวข้อ เนื้อหาเริ่มด้วยเรื่องภิกษุหลายรูปอยู่จำพรรษาในแคว้นโกศล โดยตั้งกติกากันว่า จะไม่ทักทายปราศัยกันในระหว่างพรรษา 3 เดือน พระผู้มีพระภาคพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องนั้น ได้ทรงตำหนิวิธีการเช่นนั้นว่า เป็นเหมือนการอยู่ร่วมกันของพวกปศุสัตว์ นอกจากนี้ก็มีเรื่องสำคัญสำคัญอย่างอื่นๆอีก เช่น เรื่องประเภทแห่งวันปรวนา เรื่องอาการที่ทำปรวนา 4 อย่าง เรื่องวิธีการปรวนาแบบต่างๆ เช่น ปรวนาเป็นการสงฆ์ เรื่องการแก้ไขสภาคาบัติในวันปรวนา และเนื้อหาจบลงด้วยเรื่องทรงอนุญาตให้เลื่อนวันปรวนาออกไป และไม่มีใครเป็นใหญ่ในปรวนา จบอ่านลำดับที่ 377 อ่านหนังสือพระไตรปิฎกใน 45 เล่ม เล่มที่ 4 พระวินัยปิฎก เล่มที่ 4 พระวินัยปิฎกมหาวรรค ภาค 1 ลำดับที่ 377 คลิป EP 377.